เดี๋ยวจบสามวันแล้วก็พระเขาจะเข้าปริวาสกัน นี่จะพาไปเข้าลำอีซูดีไหม เดินไปนะ เดินไป เออ เดินไปแล้วก็ช่วยกันแบกหม้อแบกกระทะแบก เออ แบกข้าวสารไป ถ้าลำพังไปแต่ตัวก็ ไปบินที่ไหนได้ลำอีซู นะ ถ้ำเลยลนขึ้นถ้ำไม่ไหวอ่ะ
ขออนุญาตหลวงปู่เชิญญาติธรรม พิจารณาอาหารพร้อมกันนะครับ ท่านอยู่ตรงไหนก็ พร้อมๆกันนะครับ เอาโฉนดออกมา
เอ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันไม่เต็มเมื่อกี้มันนั่งกันเต็มศาลา ไปกันหมดแล้วเหรอ
นั่งรอบๆครับ
เออ
อยู่ตาม ตามอัธยาศัยแต่ปฏิบัติพร้อมกัน
เอาเอาเอาพิจารณาอาหาร ไว้เข้า
เอาอีกสัก นาทีกว่าๆนะครับ
ก็ต้มจืดหมดแล้ว
พร้อมๆกันนะครับ ว่าพร้อมผมเลยนะฮะ พิจารณาปัจจัยสี่นะครับ ปฏิสังขายโยนิโสปินปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาต เนวทวายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นะมัทายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นะมันทนายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นะวิภูสนายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสะกายัสสะทิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายา เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจริยานุกหายะ เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิสังขามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวณวันจะเวทนัง ปเปตามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหโรจาติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโรคนี้ได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จะมีแก่เราดังนี้ ให้ โมทนากับพ่อครัวแม่ครัวที่ ทำอาหารให้เรารับประทานนะครับอันนี้ก็พร้อมๆกันนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจำไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสา พรสี่ประการคือ นิจจังพุทธาปจายโน อายุวันนะสุขะพละ จัตตารโอธรรมาวัฏันติ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไว้ อายุวันโนสุขังพลัง ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจแล ขอบพระคุณมากครับที่ร่วมมือขอตอนทุกมื้อเป็นอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเก้าโมงพร้อมกันนะเก้าโมงตรง ไอ้เจ้าที่เครื่องขยายเดี๋ยวนี้เขาไม่เปิดเทปธรรมะแล้ว ไม่มีเทปธรรมะเปิดเลย เจ้าที่ กองกลาง มานั่งอยู่ตรงนี้ หมาอิ่มแล้วเหรอ เอาพระ ฉันอิ่มแล้วก็เดี๋ยวก็ให้พรเดี๋ยวรอ เอายังยัง ยังอยู่อีกหลายคน โอ้ เฮ้ยลงครัวอย่าลืมต้ม ต้มไก่ให้เสือด้วยนะเว้ย เสือไปอยู่ไหนแล้ว เช้าใครเอาไปขังไว้ห้องน้ำเสียงร้อง ครวญครางทั้งหมาทั้งเสือ ทำไมอยู่กุฏิไม่ได้เหรอ ตะกาย ไม่ไม่หัดให้ใส่ใส่โซ่ใส่ปลอกคอ ไอ้นี่กูบอกให้ไปกินข้าวไอ้ห่าเดี๋ยวถีบเลย เฮ้ย ไป กินข้าว เร็ว มันบ้ายังไงบ้าอ้วน บ้าไป
ลูกรัก การที่เจ้าจะต้องเรียนรู้และจำเป็นจะต้องรู้อย่างยิ่งในเรื่องสติห้าอย่างนี้ เพราะพ่อได้เห็นและว่า ได้พิจารณาเห็นว่า ถ้าชีวิถีชีวิตของเจ้าที่จะย่างก้าวเข้าไปสู่มรรคาปฏิปทาอันประเสริฐ และหนทางแห่งความเจริญในโลกของจิตวิญญาณ สิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการก้าวเข้าไปสู่มรรคาปฏิปทา ก็คือการมีสติทั้งห้าอันสมบูรณ์ พ่อจึงคิดว่าการที่เจ้ามาศึกษา สนใจ ไขว่คว้าแสวงหาความรู้ในเรื่องของสติห้าอย่างนี้ น่าจะเป็นความถูกตรงถูกต้องและสามารถเอาไปใช้ กับการดำเนินชีวิตทำพูดคิดในขณะที่เป็นชีวิตเป็นมนุษย์ดำรงชีวิตเป็นมนุษย์และมีชีวิตของนักปฏิบัติธรรมสืบไป แล้วก็เป็นหนทางแห่งความเจริญในโลกวิญญาณอย่างมั่นคง แล้วก็ ดำรงอยู่อย่างยิ่งใหญ่ในโอกาสข้างหน้าด้วย พ่อจึงอยากให้เจ้าได้หันมาสำรวจตรวจตรา แล้วก็ค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องของสติห้าอย่างนี้ให้มากขึ้น แล้วทำความช่ำชองเชี่ยวชาญชำนาญ เข้าใจอย่างแจ่มชัด แล้วเจ้าก็จะได้รับประโยชน์จากเรื่องสติห้าอย่างนี้อย่างถ่องแท้ด้วยตัวของเจ้าเอง ลูกรัก เจ้าจงพยายามทำความแจ่มชัดในสติห้าอย่างดังนี้ หนึ่ง จงทำความแจ่มชัดในสติปัฏฐานสี่ สอง จงทำความแจ่มชัดในสติสตินทรีย์หรือสติในอินทรีย์ทั้งห้า สาม จงทำความแจ่มชัดในสติสัมโพชฌงค์ หรือสัมโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการ สี่ จงทำความแจ่มชัดในสัมมาสติ หรือในมัชฌิมาปฏิปทามรรคมีองค์แปดประการ ห้า จงทำความแจ่มชัดในมิจฉาสติ หรือกระบวนการของการทำพูดคิดที่เป็นเรื่องวิกลจริตผิดประเภทและทำให้เสียศีล ด้วยความหมายแห่งการเป็นคนชั่วในโอกาสต่อมา อธิบายความว่า คำว่าจงทำความแจ่มชัดในสติปัฏฐานสี่นั้นคือ ลูกรักเจ้าต้องมีสติพิจารณารู้ชัดตามความเป็นไปในกายนี้ว่ามันประกอบด้วยลมหายใจถึงสิบหกขั้น แต่ละขั้นนั้นมีคำว่ามีความหยาบละเอียดหนักเบาสั้นผ่อนคลายเบาสบายต่างกันดังนี้คือ อานาปานสติทั้งสิบหกขั้นแบ่งออกเป็นสี่หมวด หมวดที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าลมกำลังออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าลมกำลังเข้ายาว ขั้นที่สาม เมื่อหายใจออกต้องรู้ชัดตลอดถึงหัวลมกลางลมหางลม ที่กระทบภายในกาย รู้กระทบ รู้เพื่อรู้กระเพื่อม รู้ยุบ รู้พอง เมื่อหายใจเข้าต้องรู้ชัดตลอดถึงหัวลมกลางลมหางลม ที่กระทบภายในกาย รู้กระทบ รู้กระเพื่อม รู้ยุบ รู้พอง ขั้นที่สี่ เจ้าต้องไม่สนใจต่อสิ่งที่ตาเห็น หูฟัง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส หรือแม้แต่อารมณ์ที่เกิดแก่ใจ แล้วจึงหายใจออก เห็นความว่างแล้วจึงหายใจเข้าอย่างนี้เป็นต้น ต้องไม่สนใจต่อสิ่งที่ตาเห็น หูฟัง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส หรือแม้แต่อารมณ์ที่เกิดแก่ใจ แล้วจึงหายใจเข้า หรือเห็นความว่างแล้วจึงหายใจเข้าอย่างนี้เป็นต้น ทั้งลมเข้าและลมออกก่อนจะเข้าจะออกต้องให้เห็นความว่างแล้วจึงเข้าแล้วจึงออก หมวดที่สองในวิชาลมหายใจสิบหกขั้นหรืออานาปาสิบหกขั้นตอน ในขั้นที่ห้า สัมผัสถึงความปิติอิ่มเอิบในใจแล้วจึงหายใจออก สัมผัสถึงความปิติอิ่มเอิบในใจแล้วจึงหายใจเข้า ขั้นที่หก รู้แจ่มชัดว่ากายนี้เป็นสุขแล้วจึงหายใจออก รู้แจ่มชัดว่ากายนี้เป็นสุขแล้วจึงหายใจเข้า ขั้นที่เจ็ด รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้มีอารมณ์ใดๆปรุงแต่ง แล้วจึงหายใจเข้าออก รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้มีอารมณ์ใดๆปรุงแต่ง แล้วจึงหายใจเข้า ขั้นที่แปด รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้ไม่ได้มีอารมณ์ใดๆปรุงแต่ง แล้วจึงหายใจออก รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้ไม่ได้มีอารมณ์ใดๆปรุงแต่ง แล้วจึงหายใจเข้า
ให้พร
วิชาลมหายใจสิบหกขั้นในอานาปานสติ หมวดที่สาม ขั้นที่เก้า รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้กำลังรู้ลม แล้วจึงหายใจออก รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้กำลังรู้ลม แล้วจึงหายใจเข้า ขั้นที่สิบ รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้เบาสบาย แล้วจึงหายใจออก รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้เบาสบาย แล้วจึงหายใจเข้า ขั้นที่สิบเอ็ด รู้แจ่มชัดว่า
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
จิตนี้ตั้งมั่นอยู่ในกรรมฐานที่
ให้แก่ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
กำลังเจริญ แล้วจึงหายใจออก
ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
รู้แจ่มชัดว่า จิตนี้ตั้งมั่นอยู่ในกรรมฐานที่กำลังเจริญ
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
แล้วจึงหายใจเข้า ขั้นที่สิบสอง
จงเป็นผู้มีความเจริญในธรรม
รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้สะอาดแล้วจึงหายใจออก
ของพระพุทธเจ้า คิดและหวังสิ่งใด
รู้แจ่มชัดว่าจิตนี้สะอาดแล้วจึงหายใจเข้า
ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผลสำเร็จ ทุกประการเทอญ
วิชาลมหายใจสิบหกขั้น อานาปานสติ หมวดที่สี่ ขั้นที่สิบสาม รู้แจ่มชัดว่าความไม่คงที่ไม่งาม มีอยู่ทั้งภายในกายและนอกกายแล้วจึงหายใจออก รู้แจ่มชัดว่า ความไม่คงที่ไม่งามมีอยู่ทั้งภายในกายและนอกกาย แล้วจึงหายใจเข้า ขั้นที่สิบสี่ รู้แจ่มชัดถึงความลำบากทุกข์ยากที่มีอยู่ในกายนอกกายแล้วจึงหายใจออก รู้แจ่มชัดถึงความลำบากทุกข์ยากที่มีอยู่ในกายนอกกาย แล้วจึงหายใจเข้า ขั้นที่สิบห้า รู้แจ่มชัดถึงความแตกสลาย